อ่าสวัสดีครับ พบพ้อกันกับช่องสำราญบ้านนาเฉกเช่นเดิมนะครับ ขอนำเหนอกับข้าววันนี้ทอดเสร็จ เมื่อกี้ไม่ได้ถ่าย มันมีขาตั้ง <coughs> กับข้าววันนี้นี่หลัง หลังระเบียงเด้อพี่น้องเด้อหลังระเบียง หน้าอาคารสวัสดิการครับ ข้าววันนี้นำเสนอทำเองปรุงเองกินเองซับเองนักเลงพอ <coughs> ข้าวหมูทอดไข่ดาวไข่ดาวเป็นไข่เป็ดนะพี่น้องนะเป็นไข่เป็ด อืม อันนี้ทอดสุกไหมครับอืม มา ครับ อืม ทอดหมูครับ ทอดหมูกับเจียว เจียวลงไปแล้ว เจียวอยู่หน้าป้อมแล้วตอนนี้ ปึ๊บ นี่ หมูทอด หมูทอดกระเทียม ไข่ดาวกินกับแจ่ว ตัวอืม แซ่บครับผมอ่ะเดี๋ยวจังหวะกันไหม นี่อันนี้เข้ามาในห้อง เดี๋ยวจะน้อยกับสีลงไปข้างล่างครับอันนี้ หนีขึ้นมาทอดหมูกับ ไข่ดาวไปกิน แบบแซ่บครับ ส่วนบริษัทก็อีกสองวันมั้งอีกสองมื้อก็สิเป็นวันหยุดปีใหม่ส่งท้ายปีเก่า สำหรับผู้บ่าวยามก็บ่ได้ไปทางใดหรอกครับ <coughs> เขาเว้นครับผมถ้าผู้ใดสิกลับ ก็ต้องกลับหลังจากปีใหม่ครับ อัปเดตกับข้าว แซ่บๆกับเจียวเจียวอยู่ข้างล่าง ทำเองปรุงเองนักเลงพอครับ เบ็ดเสร็จมื้อนี้ลงทุน ห้าสิบบาทมั้ง หมูนี่มันหมูสี่สิบ ไข่อีก นู่นนี่นั่นอ่ะก็ประมาณนั้นห้าสิบบาทโอ้โห สับๆอ่ะโอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามหน่อยเด้อ สำราญบ้านนาขอบคุณหลายๆครับผม